กล้วยอบเนยโรยเกลือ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 
เพราะว่าทีละคน ทำไมต้องเรียนพิเศษ ฮะบอส
อ่า ก็ <laughs> ในห้องอ่ะเอออ่า ก็คือคิดดูว่าในห้องมีเด็กนักเรียนประมาณสัก
40
50 40-50 คนครูสอนหนึ่งคนอาจจะไม่ทั่วถึงทั้งห้องเราเลยต้องมาเรียนพิเศษ เพื่อให้ได้ความรู้มาก
เรียนไม่ถึง10คนน่าจะ
อืม
อืม
มีความทั่วถึงในการถามคำถามหรือว่าตอบคำถามมากกว่า
อืม
แล้วระหว่างเรียนครูสดกับเรียนจอไหนดีกว่าเออ
เรียนครูสด
ครูสดดีกว่า
ทำไม
ดีกว่ามันถามคำถามง่ายกว่า
ครูสดดีกว่า
อ่าอืม
แล้วก็
อืม
เวลาปรึกษาครู
ปรึกษาครูได้
แล้วเรียนเคยไปเรียนสมัครแบบเรียนจอบ้างไหม
ได้
ไม่
ไม่เคย
ทำไม
ไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเรียนแบบครูสดดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
การเรียนที่ดีย้ำว่า เรียนกี่คนดีนะ
ไม่เกิน10 คน
ไม่
อ่า ตัวต่อตัวดีที่สุด
ใช่
ใช่
ตอบโจทย์ที่สุด แล้วที่เรียนพิเศษเนี่ยเรียนวิชาอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ภาษาไทย
ก็ภาษาไทย
แล้วก็ ภาษาไทยวิชาเดียว
ใช่
คณิต แล้วก็
แล้วภาษาไทยภาษาไทยคิดว่าที่ต้องเรียนอ่ะปกติเขาไม่ค่อยเรียนกันแต่ว่าเออทำไมสองคนเนี้ยถึงคิดว่าเออภาษาไทย สำคัญนะต้องเรียน
เพราะ มันเป็นภาษาแม่
อ่าใช่เพราะคน
ภาษาของแม่อะไรนี่เหรอ
ไม่
เออ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่แบบเป็นคนไทยบางคนยังไม่เข้าใจในภาษาไทยเลย
อืมเช่นครับ
เช่นคุณ
ทำไมไม่เข้าใจยังไงคุณเป็นพม่าเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ ก็คือบางคนก็แบบ
เออ
ขนาดเป็นคนไทยอะยังไม่เข้าใจภาษาเพราะ
เพราะ
ไปมัวดูแต่ พวกไปศึกษาภาษาอื่นจนไม่ได้ศึกษาภาษาตัวเอง
อ๋อภาษาอะไรบ้างภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้อีคืออีคืออย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ก็เกาหลี จีนอังกฤษ
สไตล์ของครูที่เป็นเหตุผลที่ให้เลือกเรียนพิเศษเนี่ยต้องเลือกครูแบบไหนดูยังไงอะไรแบบเนี้ยครับผม
ก็เป็นครูที่แบบ สอนสนุก
อืมฮึ
เป็นครูที่ตลก
อ่า
แบบสอนเข้าใจ
เข้าใจเด็ก
ใช่เข้าใจเด็ก
อ่า เข้าใจเนื้อหาด้วยไหม
อ่า
ต้องมาใจหาด้วย
ต้องเข้าใจด้วย
เอาถ้าเอาแต่สนุกอย่างเดียวเอาไหม
ไม่
ไม่เอา
เออแล้วถ้าเอาแต่เครียดอย่างเดียวเอาไหม
ไม่
ไม่
สรุปว่าครูต้องมี
คือเรื่องกลาง
อะไรครึ่งครึ่งกลางๆครึ่งปีครึ่งคน เออครึ่งปีครึ่งคนเนอะ อะไรถึงเพื่อนๆบ้างครับช่วงนี้
ๆก็น่าน้องๆหนูๆอ่ะที่อยู่ทางบ้านอ่ะ ถ้า ควรตั้งใจเรียน แล้วก็ถ้า
ตั้งใจเรียนเหมือนพี่บอสไหม
อ่า
ไม่อย่าตั้งใจเรียนเหมือนเขา
ก็ถ้าตั้งใจเรียนด้วยถ้าอยากเก่งก็อย่าลืมมาเรียนที่กวดวิชากิตติพงศ์
นั่น ได้ถ้วยเลยช่วงนี้ใครสอบแล้วยังไง
ใกล้สอบแล้วอ่านหนังสือด้วย
คติประจำใจในการเรียนมีอะไรบ้างครับ
ก็ ถ้าเป็นผมนะก็ อยากแนะนำน้องๆอ่ะถ้าน้องๆไม่ค่อย
คติครับคติคติครับ คติประจำใจครับยึดถือ ที่คติในชีวิตประจำวัน
น้ำขึ้นให้รีบตักครับ
<laughs> ทำไมเราเพื่อรีบตอบ
เมื่อมีโอกาสเรียนพิเศษก็เรียนไปแล้วก็จะได้เตรียมสอบด้วยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
จำของหนูนะคะก็คือว่าเอาอดีตมาเป็นบทเรียนค่ะ
นะคะทำแล้วเสียใจดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำค่ะ
อย่าลืมมาเรียนที่นี่กันนะคะ
ก็ค่ะ
มาเรียนกันที่นี่กันเยอะๆนะครับเพราะว่าที่นี่สอนดีครับผม
เราจะมาสอนการพูดภาษาไทยที่ถูกต้อง เราต้องพูดรอเรือกับลอลิงให้ชัดเจนในประโยคที่ว่า
เรือ ลอลิง
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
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 พูดเร็วๆพูดเร็วๆ
กล้วยกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
5 ครั้ง ครั้งที่สอง
กล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
เอาคุณขอดู
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
พูดเร็วๆ
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลืออาจิมา กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วย อบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรย
หมูกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่ง
อ่ะ ส่วนประโยคที่สองเราต้องพูดมอม้ากับนอนหนูให้ชัดเจน
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่ง
เอาพูดอย่างนั้น หมูหมุก หมูหมึกกุ้งหมูต้มนึ่ง
เอาไว้
หมูหมึกกุ้งหุงหนึ่งต้มหนึ่ง
หมูหมึกกุ้ง
หุงหุ่นต้มนึ่ง
หมูหมกกุ้งหุ่นต้มนึ่ง เป็นคนจีน
Amına koyayım, amına koyayım. Nya. Nya. La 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 la. Amına koyayım, amına koyayım, amına koydum çocuğu, amına koydum çocuğu.